วาย อันนี้มันตรงไปตรงกลางอ่ะ โอ้โอ้โอ้ลืม ฮัลโหล บ้าบ้า เรามาออกกำลังกายจริงๆใช่ไหมเนี่ย วิวเขาให้ดูวิว
ไปเดินเล่นไม่ล่ะเดี๋ยวป้าไปนั่งเฝ้าสมันรอจะศาลา
นั่นไงข้างบนไป
โอเค แต่นี่ไงมันมีที่ออกกำลังกาย
เออนั่นไงไปหาตรงที่เครื่องเล่นเนาะ
มันมีแต่มันอยู่ฝั่งโน้น นั่งเดินไปเรื่อยๆ
เราจะไปหาศาลา <laughs> ว่า
ก็มันมีไงกัน ขายได้
แห้งแล้วใช่ไหมรูปแห้งแล้วใช่ไหม
แม่ง
อุ้ยวิว <laughs> น้ำตก
ไปเบียดที่บ้าน ถ่ายด้านหลังน่ะเข้าใจไหม
ถ่ายด้านหลังมันจะเห็นอะไร
<laughs>
ก็เราก็มีทำเรื่อง
นี่ก็จะเป็นริมบึง นู้นปั่นเป็ดไปอยู่ตรงกลางนู่นฝ่า
ถ้าแต่นี้มันเดียวอ่ะ
เดินได้สักรอบหนึ่งกะอันนี้แหละ <laughs> วิวนะครับ บุ่งตาหลั่วนะครับโคราช ดีนะฝนยังไม่ตกวันนี้
อากาศเคยจะไป กากาจะไม่ ความใจ
เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้อง เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปไหน ไม่เสียดาย อ่ะใครบอกให้เขาได้ก็ต้อง ใครสั่งอาก้าได้ก้าได้รู้ความ เอง อย่าตีกันอย่าตีกัน ไม่เอาเราไม่
อ๋อ
เครื่องจักรของอาจจะ กล้าวิ่งไปเลย
อะไร
เออไปดิ
ตรงนี้เป็นทางวิ่งโอ้ยมัวแต่ระวังคนอื่นแหละ
ปวดอะไรเขาโอ้เขาไปปวด แต่ปวดไม่หายปวดที่บาเลย เจ้าของเป็นคนเอาเงินเขาไปซื้อ มาปวดเพราะอะไร เล่นไปเล่นได้แต่มันตอนนี้เป็นหมื่น
อะไรกัน
ก็เล่นขนาดแต่มันก็ต้องเล่นหลายตังค์นะก้า เรายังไม่รู้ความผิดตัวเองอีกเหรอเนี่ย
ต้องเล่นทั้งวันเลย
เล่นทั้งวันไม่ได้มันก็ต้องมีพัก เราไม่ได้มีเวลาว่างไปเล่นขนาดนั้นที่ว่าก็เล่นเวลาว่างก็คือ พ่อส่งที่อยู่ ใช่ที่ว่าไม่ได้เล่นตลอดเวลา ฝากไว้ไม่ได้ให้ ที่ร้านป่าแหกลูกชิ้นทอด
หัว
แต่ไปใช่
อ๋อมันจะมีของกินฝั่งนู้นนะใช่แล้วมันก็จะมีของเล่นฝั่งนู้นอุ้ย
แต่มันจะมีของเล่นอยู่ฝั่งนู้นด้วยแล้วก็มีลูกชิ้นทอดด้วยฝั่งนู้นด้วย
<chuckles>
ไม่ทางการแสดงทางการเล่น
ไม่มีของเล่นนะจ๊ะ ว่าปั่นเป็นกระนองไหม
ได้
เอาพี่ว่าจะปั่นยังไงก็ต้องมีคนโตขึ้นไปด้วย
ไม่อากาศก็ว่าจะไปไหมไปขึ้นเป็ดเหรอ
พี่เอกขี้ข้านปั่น
มาเดี๋ยวปั่นไฮมา
เขา ให้ขึ้นจากคน
น่าจะนั่งได้สี่คนมั้ง
สอง
สองคนเหรอ
ตอนที่ว่าไปเที่ยวที่แพนู่น
หนักไปสองคนใช่ไหม
ไม่เขา มีสปีดโบ๊ท
มันมีที่
จะมีที่นั่งเป็ด
ต้องไปดูก่อน
มึงปั่ นกันลูกน้องเหรอ
ประมาณ
กูปั่นไม่เป็น
ใคร อ๋อให้สองคันอย่างเงี้ยเหรอ
มันนั่งได้สองคนต่ออัน
ได้
ประมาณสี่อันประมาณนั่งได้แค่สามคน
แล้วพาเข้าไปน่ะไปได้แบ่งพากลับไปได้อีก
ตรงกลาง
เดี๋ยว
นั่งได้
จะพากลับได้ไหมเนี่ยประเด็นอะ <chuckles>
ไม่รู้ว่ามันโยกอะไรแบบ
ได้อยู่ มันก็ปั่นมันก็โยกเฉยๆไง
แต่ถ้าเหมือนรถจักรยานอ่ะพี่วิน
มันมีทางเล่น
ใช่
เข้าใจแต่ว่ามันเลี้ยวไหนแม่ก็ขับไม่เป็นไม่เคยปั่น มาก็ ปั่นกับฝน
แล้วก็
คนนึงขึ้นกับฟ้าคนนึงขึ้นกับฝนนะโอเคไหม
แต่เรา
แม่ปั่นไม่เป็นใครกล้าไปกับแม่ไหมล่ะ แม่ปั่นได้แต่ว่าแม่เอากลับไม่ได้มัน แต่อากาศเลี้ยงเป็นไหม
เดี๋ยวไปลอ
<laughs>
งกลางคลองนะ
ตัวนี้ก็มีเหรอ
ฮะ
นั่น
ใช่ตรงนี้ก็มี ใครไปได้
ลำจากบาท
ไม่รู้จะไปดู
อ๋อนั่นก็ระบายสีเหมือนกันเนี่ย
แต่ตรงนั้นมีบัตร
ไม่เดี๋ยวตรงนั้น
เอาใหม่ไหม
แดดมันลงหน่อยมันก็ร่มความเยอะแต่ตรงนี้มันบังมันดูเกลียมลงมันบังตรงนี้มันก็เลย
มันดูแบบนุ่น แต่พี่ยังไม่เคย
อ๋อตรงนี้ก็มีระบายสี
เออก็เป็นจุดๆไงบางคนแบบเขาเดินไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ไหนจะมาตรงนี้ตรงนี้มันล่มดี
แต่มันมีหลายจุดไม่ใช่ตรงนี้
ใช่จุดนู่นก็มี
เหนื่อยไหมล่ะพาไปเดินเซฟวันไปไหม พาไปเดินเล่นเซฟวันไป
โอ้อย่าเลย
<laughs>
ไปตลาดนะ
ป้าถึงขั้นปฏิเสธ โทรหาแอนก่อน
มาหาทำไม
เผื่อแวะไปเล่นกับแอนนิดนึงไงไปเอาเข่าเผื่อแอนอยู่
ไปเอาเขา
เพราะว่าตอนนี้มันน้อยผม
โอ้ยแต่
ที่อะไร
ทำไมโทรศัพท์ฉันค้างไปแล้วหนึ่ง
มีแต่หินปูน ไอ้นี่มันก็มีมันเป็นนี่เด็ก
โอ้โทรศัพท์ไลน์พี่เป็นอะไรอีกแล้ว
ได้กินน้ำไหม ไม่ได้กินน้ำเลย
มีนะ
นี่ก็จะมีของกิน มาออกกำลังกายหาของกิน
มาหาของกิน
มาหาของกิน ฮัลโหล แอนอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเหรอ เออ ไปไหนไปเดินเล่นเหรอ อ๋อ อ๋ออยู่บ้านข้าวยังเหลือไหม <laughs> ใช่ตอนนี้อยู่บุ่งไงพาเด็กน้อยมาเดินอยู่บุ่ง อยู่ตลอดไหมแอนอยู่ตลอดไหม อ๋อ อ๋อโอ้อีกสักพักใหญ่ๆอยู่พาเด็กน้อยเล่นอยู่ โอเค ลูกไอเบนอ่ะสองคน มากันไอ้ฝ่าด้วย พา พา พากัน อ๋อโอเคพากันมาเดินบุ่งอยู่เดี๋ยวแวะไป ไกลไหมเข้าไปลึกไหม เอา เดี๋ยวนะไม่ฉันนึกไม่ออกฉันไม่ค่อยได้ไปโซนนู่นเดี๋ยวต้องแบบว่า อ๋อ
ตรงนี้อะไร
มันจะเลยตลาดเซฟวันไปใช่ไหมนิดนึง ไม่ได้อยู่ไม่ใช่อยู่ซอยตรงตลาดเซฟวันใช่ไหม
ไปสักพัก ตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟ
อ๋อโอเค โอเคลองแชร์โลมาข้าวเหลือเยอะไหม เหลือเยอะไหม
นั่งรอตรงนั้น ที่ ขึ้น
อ๋อโอเค
ไปได้ก็วิ่ง
ของเขาฝั่งไอ้ฝ่ามันหุงทุกวันไง <laughs>
รอก่อนตอนนี้
เออโอเคกระเทินมาก็เลยเดี๋ยวแวะไปหาไปเล่นดาอะไรเงี้ย โอเคจ้า
แล้ว วันนี้มา เพิ่ม
อยู่แอนอยู่
นี่มา
แอนอยู่เดี๋ยวแวะไปหาแอนเนาะเบนเนาะ
ไม่ได้ทำเลย
เอาแวะไปเอาข้าวไหม <laughs> ไปไหมอยู่เซฟวัน
ไปอยู่นาน
ไม่นาน
ถามเขายังว่ามีไหม
มีกะแอนนั้นบอกให้ฉันไปเอาหลายรอบเราไม่ได้ไปไงกูไม่ได้ไปสักทีไง
ไปจะขึ้น ร้านจะมีตั้งหลายอัน เห็ดมันมีตั้งหลาย ถามใหญ่ไหม ทำก่อน
ไปดูด้วยเพราะว่าแอนย้ายไปอยู่นู่นแล้วแอนซื้อบ้านอยู่แถวนู้นแอนซื้อบ้านอยู่แถวเซฟวัน
อะไร
อะไรเหรอ
ไหว้พระยัง
อ๋อนี่ไง วัดที่เรา เอาฝ่าได้มาไหมโอ้ไม่ได้มาที่วัดอันนี้เด้
วัดอะไร
น้องอะไร <laughs> ลืมชื่อ
น้องไผ่ล้อม
เออวัดหนองไผ่ล้อม ใช่นี่แหละ
อ๋อที่มาเผา
500
ใช่
ยา
กิโล
ที่มาเผายามาวัดนี่แหละ
ตอนนี้ เดินมากี่กิโลละ 500 ลงดูดิ
โอ้ยฝากพี่ฝากถือ
ไม่มีแล้ว
ไม่ใช่อันมันหล่นอะแป๊บนึงแป๊บเดียว แป๊บ
เออ
สวยไหม
เออวิ่งมาเร็วๆเหนื่อยแล้ว
<laughs> ขาเรียวเปล่า
ไม่รู้ว่าโดนใครไม่ได้มองกล้องด้วย
<laughs> โอ้ย โอ้ยฝั่งนี้ก็จะรุดเดี๋ยวค่อยไปพักตรงนู้น กล้องอาจจะสั่นไปหน่อยเพราะว่าคนถือแล้วก็เดิน เนี่ยเพราะเนี่ย ภาพมันสีสวยมากเลยตอนแบบอากาศประมาณเนี้ย ไฟกำลังแสงไฟกำลังดี พาเดินรอบบุ่งนะคะพาเดินรอบบุ่ง อันนี้ปั่นเป็ดไงปั่นเป็ดอยู่ตรงกลาง
แต่ว่าพยาบาล นั่นแหละว่ามันแห้งหรือยังจากข้างล่าง
<laughs> จะมีเครื่องเล่นอยู่ตรงนี้นะครับลานชีวาสุข
พาเดินไปดูกัน
มันจุดที่ฟรีแล้วก็นั่งพักไงเข้าใจ
พาเดินไปดูอยากรู้ใช่ไหมมา
นี่ไง ลานชีวา
อะไร
<laughs>
เป็นไร
แบบเล็กน้อยอ่ะ
เล่นนะเนี่ยเหรอเล่นเบี้ยเล่นกระโดด
เออ
โอ้นั่นไงปั่นเป็ดฝั่งนี้ก็มีเขาปั่นมาจากตรงไหนนะ อันนี้คืออะไร เข้าไปดูมีอะไร
มันคืออะไรอ๋อที่ถ่ายรูปเปล่า
เออ
ฮะ
มีแค่ต้นไม้
อ๋อต้นไม้
อ๋อมันมีต้นไม้ข้างในเหรอ
มีแค่นี้แหละ
ต้นโพป่ะต้นอะไรหรอ
โอ้ อ๋อเขากันต้นไม้ไว้
อะไร
อ๋อมีแค่ต้นไม้
ดูภาพในรูปในกล้องสวยอยู่นะ
อืม
มีนกฟินิกซ์ด้วย
ไม่ใช่ชื่อผลงานอันนี้ มันไม่ได้บอกชื่อต้นไม้
ผลงาน ที่เขาทำอันนี้หรือเปล่าค่ะ
ที่วาดอันเนี้ย
เออ
ยางไม้
อะไร
ยางไม้
อ๋ออยากให้พี่วาดู
ดูอะไร
ดูว่ามีอะไรต้นไม้
แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปอะกลัวผี
ไม่มืดสักหน่อย
เออ
เอ้ยระวังมีมด มันยังไม่มืดเลย ไป
ระวังโดนยางไม้
จ้า
แต่ก็ไปนั่งไม่ต้อง
เออ อากาศทำไมชอบเอาลงของป้า มา นั่นละ ลงเดียวไหม
โอ้นี่ไงวิว เขาปั่นมาจากตรงไหนวะตรงนู่นเนาะ อ๋อ มีปั่นจากตรงนี้
ไม่เดี๋ยวค่อยกลับมานั่ง
ตอนนี้หมดยัง
นี่ไงตรงนี้
นี่ไง หมดยังหมดแล้วนี่หว่า
มีปั่นเป็ด
ในเรือมดเหรอ
เป็ดหมดเหรอ
หมดแล้ว ไปหาเขาก่อน สอง
อากาศเยอะเป็ด
เอาเลี้ยงไง
โอ้ยมันอะไรเต็มเลยเนี่ย
เดินระวังด้วยนะอยู่ใกล้น้ำนะเดี๋ยวตกน้ำ
นี่
อ๋อนี่ที่นั่งรอ ระวังน้ำนะเดี๋ยวตก
ตกน้ำนะ
ปลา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 